ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างอ้อนว่างงานครับ ก็เลยเข้ามาในร้านตัดผมได้ เพราะว่าช่างอ้อนถ่ายทรงหล่อๆนิดเดียวครับ คือจะตัดทรงรองทรงใช่ไหมเติ้ล
รองทรงสูง
ครับรองทรงสูงครับ อันนี้ผมยังไม่ตัด มีคนมารออีกคนหนึ่งครับ ดูนะครับ ผมจะดูช่างเติ้ลตัด ตอนนี้ผมยังไม่ตัด
อันนี้โบกไม่ชอบ
โดยใช้วัตเลียนอย่างดี
เอาเราตัดอีกแล้ว
ครับเชิญเลยครับ เชิญข้างในเลยครับ เชิญนั่งเลยครับ
เชิญนั่งเลยครับ
ตอนนี้มีกำลังที่ตัดอยู่ เขาก็มีคนมาตัดอีกคนหนึ่ง
ถ่ายดู
ซึ่งกำลังเลิกโรงเรียนมาพอดีครับ ช่างเติ้ลก็กำลังตัดอยู่ ผมก็ถ่ายอยู่ มีคนมารออีกคนหนึ่ง ผมก็ระเวิกระวินอยู่กับการถ่ายทำนะครับ นี่ตัดรองทรงการขึ้นแบบก็ทำอย่างนี้แหละครับ นี่คือขึ้นแบบรองทรงเงาเงาสวยๆครับ ผมก็ถ่ายให้ดูพอเป็นแนวทาง พอเป็นรู้ว่าวิธีตัดง่าย ๆ แบบวิธีง่าย ๆ นะครับ ใช้เบอร์2แล้วก็ใช้หวีให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดแล้วเขาก็จะเก็บอีกภายหลังนะครับ ไม่ใช่ทำแบบนี้แล้วเสร็จแล้วชาวเน็ตก็มาด่าแต่ไอ้ช่างอ้อนไอ้ห่าเอ้ยทำให้มันดีกว่านี้ไปไรผมทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับเพราะเวลาไม่กี่นาทีแล้วคนมารอก็เยอะด้วย แล้วผมจะไปอยู่ยังไง ผมก็ถ่ายได้แค่นี้แหละครับ ขอบพระคุณมากครับ คุณมีแฟนแล้วแหละเนาะอายุขนาดนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ